ครับกับอีกหนึ่งศิลปินดาราสายบุญนะครับน้องเกรซ กาญจน์เกล้าวันนี้ได้มาทอดกฐินที่วัดหนองก๋ายด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องดูว่านะครับมีความรู้สึกยังไงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเห็นบอกว่ามาปีแรกด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้มานะคะคือเคยได้ร่วมบุญได้ทำบุญเมื่อปีที่แล้วอะนะคะจากเพื่อนก็คือใบตองแนะนำมาปีนี้ก็เลยโอเคได้มาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า
ครับผม ครับผม ครับครับผม อืม
โอ้ที่วัดนี้น่ารักมากแล้วก็บรรยากาศในการเซิ้งกฐินของเราก็คือ
ครับ สุดยอดมากใช่ไหม
ม่วน
<laughs> ขนาดเป็นภาคเหนือนะฮะยังได้ฟ้อนนะครับ
ใช่มากๆใช่ยังได้ฟ้อนก็ฟ้อนแบบภาคเหนือก็ไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะก็ยกมืออะไรกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ไฮไลท์คือการถวายพระศิวลี
ครับ อือฮึ สาธุครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างฮะ
หนู enjoy มาก
อืม
แตะทุกองค์โปรยทุกองค์ตลอดมีความสุข
ใส่ย่ามทุกองค์
ใช่ใส่ย่ามทุกองค์นี่เป็นคน
สาธุ ครับ
จัดอัญเ
อัญเชิญปัจจัย
ครับอันนี้เขาเป็น
ชิญปัจจัย หยอดตลอด
ประธานผู้จัดสร้างเลยนะครับอัญ่เชิญพระศิวลีไปทั่วประเทศ
ใช สาธุค่ะ
นะครับเห็นกองมหากฐินยิ่งใหญ่นะครับน้องเกรซมีส่วนอย่างมากเลยนะครับในการสร้างองค์กฐินองค์นี้ถวายวัดหนองก๋ายด้วยแล้ววัดหนองก๋ายเนี่ยนะฮะมีวัตถุประสงค์ในการจัดซื้อที่ดินนะครับเพื่อที่จะสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับให้มันแล้วเสร็จนะครับอันนี้ก็เป็นบุญอีกส่วนหนึ่งนะครับต้องอนุโมทนาบุญด้วย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ อนุโมทนาด้วยแล้วก็ของเพื่อนเกดด้วยนะคะคุณใบตองฉายาแล้วก็พี่ๆทุกคนที่มา
ครับผม ครับผมสาธุครับ อืม ครับ
ร่วมกันในวันนี้เนอะเราก็ถือเหมือนถือว่าทำบุญร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกได้ค่ะ
ครับ ครับ สาธุครับอยากให้น้องเกรซฝากสักนิดหนึ่งครับว่าเชิญชวนนะครับคนทั่วประเทศเลยก็แล้วกันครับมาช่วยสร้างวัดแห่งนี้นะครับซื้อที่ดินถวายเพื่อสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับจะได้บุญด้วยกันหมดเนี่ย
เออ อา ใช่ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านนะคะรวมถึงใครก็ตามที่ได้ดูอยู่นะคะใครที่เป็นลูกศิษย์อยู่แล้วเนาะหรือว่าใครที่ยังไม่รู้จักวัดนี้นะคะเกรซเองก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มาที่นี่ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกศรัทธาที่นี่มากๆอะนะคะเพราะว่ามีอายุนานกว่า
ครับผม อือฮึ สาธุครับ
1,300 ปี
โอ้
ซึ่งตัวเกรซเองก็รู้สึกศรัทธาแล้วก็มาที่นี่บรรยากาศทุกอย่างเนี่ยเรียกได้ว่ามันร่มรื่นอากาศดีและทุกอย่างเป็นใจในงานวันนี้มากทำให้ทุกอย่างผ่านไปอย่างราบรื่นก็เลยอยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะช่วยกันนะคะนิดๆหน่อยๆเหมือนวันนี้เกรซก็ได้มีส่วนที่จะแบบได้ร่วมบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ต้องคิดถึงจำนวนอะไรมากก็คือเรามีเท่าไหร่ใส่ไปเท่านั้นใส่ด้วยใจที่แท้จริงอย่างเงี้ยด้วยใจที่ศรัทธา
ครับผม อือฮึ ใช่ ใช่ ครับผม
แล้วก็เกรซเชื่อว่ามันก็จะส่งผลให้กับชีวิตของเราอย่างแน่นอนอย่างตัวเกรซเองก็เชื่อว่าทำบุญทุกครั้งที่ทำบุญก็มักจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมอเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะแบบขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะให้ร่วมกันทำบุญเล็กๆน้อยๆตามกำลังศรัทธาเท่าที่มีนะคะร่วมกันเพื่อที่จะซื้อที่ดิน
ครับ สาธุ ที่ดิน อ่า
ในการที่จะสร้างที่
สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม
ใช่สถานที่ปฏิบัติธรรมทุกครั้งที่มีเวลาที่มีคนศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องธรรมหรือทุกครั้งที่เขากราบเงี้ยอานิสงส์บุญก็จะตกถึงเราเหมือนกัน
โอเค อือฮึ อือฮึ ใช่ใช่ครับในฐานะเราเป็นผู้สร้างนะครับเป็นผู้ซื้อถวายด้วย
นะคะ ใช่นะคะ ใช่ถึงจะเล็กจะน้อยยังไงก็ขอให้ร่วมทำกันมานะคะกับที่นี่วัดหนองก๋ายค่ะ
ครับผม ครับผมทราบว่าน้องเกรซจองกฐินไว้แล้วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีไหนจ๊ะ
ปี65 ค่ะ
ปี 65เลยโอ้โห
ใช่ค่ะ
นะครับจองบุญแบบยาวไกล
ใช่ค่ะ
ได้นะครับต้องสาธุนะฮะแล้วก็ต้องมาร่วมบุญด้วยกันด้วยนะ
สาธุ ด้วยนะครับ
ใช่เพราะเราจะสร้างอุโบสถทรงเจดีย์พุทธ
ครับ
พุทธคยาครับผม
คยานะคะ
ใช่ครับก็อย่างที่เห็น
อยู่ตรงนี้น
ส
ี่
นะฮะอย่างที่เห็นนะครับ
าธุ
สูงใหญ่มาก
เราจะได้ร่วมกันสร้าง
ครับ
นะครับฝากผลงานสักนิดหนึ่งครับน้องเกรซจ๋า
ค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะ มีทำในเรื่องของเพลงนะคะ แล้วก็ละคร ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ เกรซ กันค่ะ เกรซ กาญจน์เกล้า Official ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ
สาธุได้เลยได้เลย
ขอบคุณมาก
ดีมาก ดีหมดเลย
ร่วมบุญกันนะคะ ปี 65 มากันเยอะๆ มากันให้ล้นวัดเต็มวัดเลย
แฟนคลับต้องมา
วัดหนองกาย
ปีหน้าก็มา ปีหน้าก็มาเหมือนกัน
สาธุ
วัดหนองกายสาธุ
บุญยาวขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับ
สาธุค่ะ